เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ โตโยต้าครับปี 01 เครื่องเกียร์ดี สีก็ยังสวยครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักราคาถูกๆอีกเช่นเคย 29,000 บาทเท่านั้นเองไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางไกลได้สบายครับ 29,000 บาทคุ้มๆเลย เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับเครื่องเกียร์จบๆไม่มีปัญหาพร้อมใช้ได้เลยนะครับภายในก็ยังสะอาดสมบูรณ์ไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมเบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน รถสภาพพร้อมใช้ได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆถูกๆเล่มเอกสารครบนะครับพิกัดดูรถอยู่สุขสวัสดิ์30เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องสวยสะอาดครับคันหน้าเดิมๆบางๆไม่มีชนหนัก ตะเข็บซ้ายขวารอยพับต่างๆยังอยู่ครบ 29,000 บาทครับเล่มครบพร้อมโอนสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ